พี่รุจครับวันนี้จะทำกิจกรรมชื่ออะไรนะครับ ใช่รถกล่องนมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้ยไม่ใช่กล่องนมรถกล่องละกันชื่อรถกล่องนี่ไหม
รถกล่องนม
รถกล่องนมเหรอครับ
เพราะเนี่ยมันกล่องนม
แล้วอันนี้กล่องน้ำผลไม้นะครับ
รถกล่องน้ำผลไม้ครับ
<laughs> เอาอันนี้กล่องนมนะครับ ชื่อดีครับสรุปรถกล่องเฉยๆแล้วกันดีไหมครับ
รถกล่องผลไม้ครับ
เฮ้ยรถกล่องผลไม้เหรอครับ
ครับ
มันคือผลไม้หรือมันคือน้ำผลไม้นะครับ
น้ำผลไม้
แล้วสรุปเราชื่อกิจกรรมอะไรดีครับวันนี้
กิจกรรมน้ำผลไม้
เย้ย รถหายไปเลยเหรอครับไปไปมา ไม่ใช่กิจกรรมรถกล่องเหรอครับ สรุป
ทำไมใส่ไม่ได้
สรุปเราชื่อกิจกรรมรถกล่องไหมครับ
รถกล่อง
โอเคไหมครับ โอเค
รถกล่องน้ำผลไม้
รถกล่องน้ำผลไม้โอเคถึงอีกกล่องหนึ่งจะเป็นนมแล้วก็จะเป็นน้ำผลไม้นะครับ ไปกันเลยเริ่มได้
สวัสดีครับก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามรุจรัญ Channel ให้ผมด้วยนะครับ
เอาสรุปเอาอันไหนกับอันไหนอ่ะหยิบออกมาก่อนอันที่จะเอานะครับสองอันนี้นะ โอเครถเราจะเป็นรถสีเขียวกับสีฟ้านะครับ แล้วต่อไปต้องทำอะไรต่อดีครับ
เหนียวมือ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราจะ ทำสีของตัวถังรถก่อนนะครับจะนำกระดาษสีครับทากาวแล้วเดี๋ยวเราจะมาแปะกันนะครับ ให้เด็กๆใช้ มือฉีกกระดาษสีได้เลยแล้วก็มาแปะบนรถลงไป เรื่อยๆจนมันเต็มคันนะครับ สรุปพี่รุจจะใช้รถสีอะไรบ้างนะครับชั้นล่างสีอะไรนะครับ
ชั้นล่างสีขาวชั้นบนสีเขียว
อ้าวสรุปชั้นบนเป็นสีเขียวนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอดูกันเลยนะครับ โอ้ best you อย่าลืมมือปิดปากด้วยนะครับทุกคน เราอยากใช้กรรไกรตัดเหรอครับ จริงๆใช้มือฉีกเอาก็ได้นะครับไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก เดี๋ยวคุณเอาไม้บรรทัดมาทำอะไรครับ
อยากครับ
อยากใช้ไม้บรรทัดร่วมด้วยอย่างนี้เหรอครับ มีความจำเป็น
รู้จักใช้อันนี้มากกว่า อยากใช้
ระวังหกนะครับงั้นเอาอันนั้นมาให้คุณนิวช่วยก็ได้มาอ่าแล้วแต่อยากใช้อันไหนมา
ขอดูนะ
ผู้ฉีกอันเล็กๆหน่อยครับตอนนี้พี่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ โดยการบอกว่าทำไมนะครับกล่องนมมันใหญ่เกินไปนะครับ คุณนิวก็ให้ใช้ชิ้นใหญ่ๆนะเนี่ย มา ไหนยังไงดีครับ ให้คุณนิวใช้อันนี้เหรอครับแล้วผู้ใช้อันนั้นเหรอครับ
โดนมือก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ
วันนี้ยา
ไม่ไม่ไม่อ๋อขอโทษขอโทษอ้ายไปดูโดนเปื้อนตัว
วันนี้นั่นแหละทำเพื่อตัว
เอาคุณนิวขอโทษคุณนิวขอโทษ
เนี่ยครับคุณนิว
โอเคขอบคุณมากครับโอ้โหชุ่มฉ่ำ พี่ครับกาวลดอีกนิดนึงก็ได้กันนิวว่ามันน่าจะเปียกเกินไปนิดนึง
ไม่เอา
โอเคขอบคุณมากครับ โอ้โห ดูความชุ่มฉ่ำของกาวนี้นะครับ เขากลัวมันไม่ติดครับ แน่ๆเลยครับ
ใช่ครับ
แต่มันเยอะไปนิดนึงครับคุณครับ นี่ครับเราได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกล่องแล้วนะครับ รอดูชิ้นต่อไปจากเขานะครับ ทากาวได้ขมักเขม้นมาก คิดว่าวันนี้กาวอากงน่าจะหมดกระปุกนะครับจากการทำรถคันนี้นะครับ เรามาแบ่ง กาวที่เขาทาเยอะมากนะครับ ออกนิดนึงครับแบ่งเป็นสองอันได้นะครับ คิดว่าแบ่งเป็นสามอันก็น่าจะยังไหวนะครับ อืม ก็นึกว่าน่าจะพอแล้วนะครับพี่รุดกาวอะครับ พอไหมครับ
ยัง
ยังไม่พอหรอก แต่รถก็นิวว่าเกือบเต็มแล้วนะเต็มคันแล้วนะ
เกือบเต็มแต่อยากให้เต็มเลย
กล่องเราโอเคไหม
ถูถู ที่โรงเรียนกาวกาวเราดูก็แกะแกะ
เขาให้แกะวิธีไหน
ไปล้างมือนิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยใช่ไหม พี่รุดดูกล่องเรา แตนแตนแตน
ดูหารูรถเจอไหม
สวย เจอแล้วสิครับ โอเคกล่องชั้นล่างเราเสร็จแล้วครับ เรามาทำชั้นบนก่อนดีไหมหรือจะทำล้อก่อน
ทำชั้นบน
โอเคมาทำชั้นบนต่อนะครับ
ต้องดูดนมก่อนไหม
ไม่ต้องก็เดี๋ยวดูดเรียบร้อยแล้ว มาเริ่มเลยไหมครับ
เพราะว่าคนนิวหิวใช่ไหม
ใช่ก็นิวหิว นิวก็เลยแอบดูดนมไปก่อนแล้ว พี่มาเริ่มทำเลยไหมครับ
ทำไม วันนี้อยากให้ให้เหลือแต่ของเปล่าๆใช่ไหม
ใช่อ่ะพี่รู้เขาฉีกกระดาษป่ะต่อไป ชิ้นต่อไปนี้เราทำอะไรนะครับพี่รุธ
รถเขา ล้อหลังคา
รถ อ๋อหลังคารถเป็นสีอะไรนะครับ
เขียวครับ
สีเขียว อันนี้นะครับ ต่อไปเป็นหลังคา เอ่อ เป็นรถช่วงบนแล้วกันนะครับ เป็นสีเขียวครับ หลังจากที่ช่วงล่างสีฟ้าเสร็จไปแล้วนะครับ มาดูกันต่อไปครับ
ลาลาลากูลาลาลากู ยางกุนเดีย ดากุนเดียดากุนเดียดาดากุนเดียดาดากุนเดียดากุนเดียดาดากุนเดียดาดากุนเดีย
อะไรคือดาวคุณเดียครับ
ดากุนเดีย ดากุนเดีย
อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือยาน
อ๋อ ชื่อยาน
กับอีกลำหนึ่งชื่อบูลู
โอ้โห ยานจากเรื่องอะไรครับเนี่ย กนิวไม่รู้จักเลย
กับเรื่องบิลลี่
อ๋อ
ชื่อ ชื่อ
พี่รู้ว่ารถของเราจะแล่นดีไหมครับ
นี่ครับ เนี่ยจะเล่นดี
น่าจะแล่นดีด้วยใช่ไหม การแล่นดีไม่ดีไม่ดีนี่ พี่รู้คิดว่ามันอยู่จากตรงไหนครับ ล้อหรือเปล่าครับ หรือว่า balance ของรถครับ หรือว่าส่วนไหนดี
อ๋อ
เฮียรุจใช้กาวหมดจนหยดสุดท้าย นิวคิดว่ามันน่าจะพอแล้วไหมครับคุณครับ
เนียวดูมือ เนียวดูขอดูมือ
เละกว่านี้มีอีกไหม
ขอดูมือคนนี้หน่อย
คะ
มือคนนี้โดนกาวเยอะไหม
เยอะสิครับ เละพอกับพี่รุธเลยครับ จะแห้งไหมครับเนี่ยวันนี้ ดูจากความเปียกชุ่มของมันแล้ว คุณนิวกลัวว่ากาวจะไม่แห้งภายในวันนี้นะครับเนี่ย
ก็พัดลมเป่าสิหรือแช่แข็ง
ลมเปล่า อืม แช่แข็งได้เหรอครับ
ได้ครับ
โอเค วันนี้ว่าเราเสร็จแล้วละสองชั้น ต่อไปเราประกอบรถสองชั้นกันไหม ก็นิวดูแล้วว่ากาวเราเนี่ยมันชุ่มฉ่ำมาก เราทำอีกดีกว่าพี่รุธ จืบ อ่ะ ประกบรถชั้นสองได้เลย
ได้ไหม จื้อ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 
พอยังครับ ถ้าพอแล้วเราประกบได้เลย โอ้ยพอแล้วเยอะมากแล้วครับ โอ้ยกลัวไม่อยู่นะครับ กลัวรถหลุดนะครับ อ่า ให้ดีว่าชอบประมาณไหน
จื้อ
ชั้นบนชั้นล่างอยู่กันประมาณไหน อยู่แบบนี้เหรอครับ
จื้อ
พึงพอใจยังครับ
เข้าใจแล้ว
นี่นะครับ รถนะครับ ชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ ต่อไปเราใส่ล้อให้รถหน่อยครับ
แต่รอให้หน่อยดูรุดไม่รู้ว่าไหนรูคนอื่น
อุ้ย พี่รุธกันนิวขอโทษ ล้อเราอยู่ข้างล่าง เราใส่ผิดอ่ะ มันต้องอยู่ตรงนี้ นี่พี่รุจครับ เอาล้อมา มาใส่พี่รุจแทงตรงนี้เดี๋ยวคุณนิวช่วย
อ๋อให้รู้เป็นคนสกให้คนนิวเป็นคนติดใช่ไหม
ได้เนี่ยพี่รุจใส่เข้าไปในรูนี้เห็นรูไหมครับ โอเค งั้นต่อไปก็ใส่ ล้อนะครับ เป็นไม้ กับ ฝาขวด แล้วเราก็ แทงไปอีกข้างหนึ่งที่เราได้เจาะรูไว้แล้วนะครับ ก็อีกอันอ้าวเอามาจากนั้นทำไมล่ะลูก แทงเข้าไปนะครับให้เป็นสองล้อครับ เป็นแป้น โอเค ต่อไปอีกอันนึง แทงเข้าไปอีกฝั่งนึงนะครับ ปี๊บ
ขณะที่โกนิวกำลังใส่ล้อรถ พี่รุจได้แอบละเลงกาวเล่นอย่างสนุกสนาน
โอ้อันนี้ยาวมากเลย เดี๋ยวเรามาตัดกันนิดนึงดีกว่า
ไม่ยากมากเลย
เนี่ยมันเหลือยาวมากเลย อ่ะ งั้นขออีกฝาหนึ่ง โอเค โอ้ย เฮ้ย รถเราวิ่งได้อยู่ แต่กระดาษสีเรายังไม่แห้งครับ เป็นอุปสรรคนิดหน่อยครับ
ยังไม่แห้งเลยครับ
เดี๋ยวก็นิวมัดหนังยางหน่อย
ติดล้อไปนานแล้วนะ
อ่า พี่รุจรถของเราเสร็จแล้ว รถของเรามีชื่อไหมครับ
นี่ค่ะโลปากาคา
หา
โลปากาคา
ไหนโชว์รถวิ่งหน่อยทีครับ รถวิ่งได้ไหมครับ โอ้โห
รถวิ่งแบบติดกาว
เราวิ่งแบบติดกาว ลุยกาวเลยเหรอครับ
รถก็
สรุปรถชื่ออะไร รถชื่อบับเบิลบี
โลควาย ไม่ใช่รถชื่อว่าโลบาคาโดรู
โลบาคาโลโล
ใช่
โรบาคาโรโร
ใช่
มั่นใจ
ถ้าไม่ใช่รถชื่อ ทรานส์ฟอร์เมอร์
โอ้โห รถชื่อ Transformer นะครับคุณ ถามจริง
ใช่เพราะว่า
นี่คือ Transformer เหรอครับ มันแปลงร่างได้ไหมครับ
เออไม่ได้
ไม่ได้นะครับ งั้น เราจบ การทำเพียงแค่นี้ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ